ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดจันทบุรีค่ะ
ศาลหลักเมืองจันทบุรีไม่ปรากฏหลักฐานว่าสร้างขึ้นเมื่อใดค่ะ เป็นเพียงการสันนิษฐานว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินทรงสร้างขึ้นเมื่อครั้งเสด็จเข้าเมืองจันทบุรีเมื่อปีพุทธศักราช 2310 เพื่อใช้เมืองจันทบุรีเป็นที่รวบรวมไพร่พล จนในปีพุทธศักราช 2524 ทางจังหวัดได้ก่อสร้างศาลและหล่อองค์เจ้าพ่อหลักเมืองขึ้นใหม่ จนแล้วเสร็จในปีพุทธศักราช 2526 ณ บริเวณใกล้เคียงมีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง นั่นก็คือศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนั่นเองค่ะ เป็นอาคารรูปทรงเก้าเหลี่ยม หลังคาเป็นรูปพระมาลา หรือหมวกยอดแหลม ภายในประดิษฐานพระบรมรูปของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช หล่อด้วยทองเหลืองรมดำ ประทับนั่งทรงเมือง
นอกจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดจันทบุรีแล้ว ยังคงมีสถาปัตยกรรมอันเก่าแก่ที่ได้รับการอนุรักษ์ไว้ นั่นก็คือศาลากลางจังหวัดจันทบุรีหลังเก่าค่ะ
ศาลากลางเก่าเป็นอาคารชั้นเดียว รูปทรงเป็นอาคารแบบยุโรป ตัวอาคารก่ออิฐฉาบปูน ยกใต้ถุนสูงสำหรับเก็บวัสดุ อาคารมีความยาว 73 เมตร กว้าง 27 เมตร มีระเบียงด้านหน้ายาวตลอด มีมุกยื่นออกไป ซุ้มระเบียงเป็นรูปโค้ง3ซุ้ม เหนือซุ้มเป็นหน้าบันรูปจั่ว หลังคามุงกระเบื้องว่าว เสา ระเบียง กันศาสตร์ ช่องลม ตกแต่งด้วยไม้ฉลุลายสวยงาม นับว่าเป็นสถาปัตยกรรมแบบผสมผสานระหว่างตะวันออกกับตะวันตก ซึ่งปัจจุบันได้ปรับปรุงมาเป็นหอจดหมายเหตุ
จะเห็นได้ว่าจังหวัดจันทบุรีมีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานอย่างน่าสนใจเลยทีเดียวค่ะ นอกจากนี้ยังมีชุมชนที่ยังคงรักษาการดำเนินชีวิตแบบเรียบง่ายอยู่ นั่นก็คือชุมชนเก่าริมน้ำจันทบูรณ์ค่ะ
ชุมชนริมน้ำจันทบูรเป็นชุมชนเก่าแก่ริมแม่น้ำจันทบุรีด้านตะวันตก แต่เดิมรู้จักกันในชื่อที่เรียกกันติดปากว่าบ้านลุ่ม ซึ่งเป็นชุมชนเก่าแก่ของชาวจีนและยวนอพยพ ตั้งแต่สมัยรัตนโกสินทร์ มีจุดเริ่มต้นจากเชิงสะพานวัดจันทร์ ผ่านบ้านท่าหลวง ยาวเป็นแนวไปตลอดจนถึงชุมชนตลาดล่าง อาคารส่วนใหญ่เป็นที่พักอาศัยและร้านค้าของชุมชนที่มีอายุกว่า100 ปี ซึ่งสร้างมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 มีลักษณะเป็นตึกแถวโบราณ มีลวดลายไม้จำหลัก อ่อนช้อยงดงาม ใกล้กับชุมชนริมน้ำจันทบูรมีวัดเก่าแก่ สร้างในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อปีพุทธศักราช 2377 นั่นก็คือ วัดเขตนาบุญญาราม เป็นวัดที่มีอุโบสถหลังเก่าเป็นไม้ ต่อมาชำรุด คณะกรรมการศิษยานุศิษย์และชาวจันทบุรีได้ร่วมใจกันสร้างขึ้นใหม่ โดยสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี พระบรมราชินีในรัชกาลที่ 7 ทรงมาเป็นองค์ประธาน ประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์เพื่อให้เป็นสีสง่าแก่บ้านเมือง และเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ในการประกอบพิธีถือศีลกินเจ จนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ สถานที่ที่น่าสนใจอีกแห่งซึ่งอยู่อีกฝั่งน้ำก็คือ อาสนวิหาร พระนางมาริอาปฏิสนธินิรมน เป็นวัดแคทอลิกขนาดใหญ่ที่มีความเก่าแก่และงดงามที่สุดในประเทศไทย สำหรับชาวคริสต์จันทบุรีได้มีการจัดสร้างรูปหล่อพระนางมาริอาทำด้วยเงินบริสุทธิ์ น้ำหนัก 76 กิโลกรัม สูง 1 เมตร 20 เซนติเมตร ประดับด้วยพลอย 200,000 เม็ด 20,000 กะรัต เพื่อเทิดพระเกียรติให้เหมาะสมกับแม่พระ ซึ่งเป็นผู้บริสุทธิ์และสง่างาม ทำให้ผู้พบเห็นได้เกิดความเลื่อมใสศรัทธา และเป็นอนุสรณ์แก่อนุชนรุ่นหลัง
เดินชมสถาปัตยกรรมชุมชนริมน้ำจนสุดถนน เราก็จะมาเจอกับถนนอัญมณี ซึ่งเป็นตลาดค้าพลอยของจังหวัดจันทบุรีค่ะ
ที่นี่เป็นแหล่งศูนย์รวมอัญมณี ตั้งอยู่บนถนนศรีจันทร์ตรอกกระจ่าง ซึ่งจะเปิดในทุกวันศุกร์เสาร์และอาทิตย์ ตั้งแต่ 9 นาฬิกา โดยตลาดแห่งนี้ก็จะคึกคักเต็มไปด้วยพ่อค้าแม่ค้าที่นำเม็ดพลอยสวยๆ เนื้องามๆ มาเสนอขายให้กับผู้ซื้อรายใหญ่ หรือบรรดานายหน้าพ่อค้าพลอย ซึ่งก็มีทั้งคนไทยและคนต่างชาติค่ะ
ก่อนที่จะพาไปเที่ยวชมแล้วก็เลือกซื้อพลอยคุณภาพที่ศูนย์ส่งเสริมอัญมณีนะคะ ตอนนี้เราจะมาแวะทานอาหารขึ้นชื่อของจันทบุรีกันก่อนค่ะ อาหารแต่ละอย่างนี้ น่าทานทั้งนั้นเลยค่ะคุณผู้ชม แต่มาถึงจันทบุรีนะคะสองอย่างที่ขาดไม่ได้ต้องสั่งและต้องชิม
และที่เห็นนี้ก็คือ ศูนย์ส่งเสริมอัญมณีและเครื่องประดับจันทบุรี ตั้งอยู่ที่ถนนมหาราชในเมืองจันทบุรีค่ะ เป็นศูนย์แสดงและส่งเสริมอัญมณีและเครื่องประดับถาวรที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย และในเอเชีย ภายในศูนย์แห่งนี้ยังเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้เกี่ยวกับอัญมณี โดยนำเสนอแบบ Live Museum มีห้องวิดีทัศน์ 3 มิติที่ทันสมัยที่สุด เพื่อบอกเล่าเรื่องราวการทำพลอย การขุดพลอย การเผา การเจียระไน Gem Bank ศูนย์ปฏิบัติการตรวจสอบอัญมณี และสถานที่จัดแสดงสินค้าและนิทรรศการ
และในบริเวณใกล้เคียงของศูนย์อัญมณีแห่งนี้นะคะ มีวัดชื่อดังของจังหวัดจันทบุรีที่อยากจะเชิญชวนค่ะ
วัดป่าคลองกุ้ง เป็นวัดกรรมฐานสายวิปัสสนาธุระ หนึ่งในวัดป่าสายปฏิบัติกรรมฐาน สายป่าหลวงปู่มั่น ที่พระเดชพระคุณ พระสุทธิธรรมรังสีคัมภีระเมธาจารย์ หรือท่านพ่อลีธรรมธโร ผู้ก่อตั้งวัดป่าคลองกุ้ง ได้สร้างไว้ เพื่อเป็นสถานที่อบรมปฏิบัติธรรม และพัฒนาจิตของพุทธศาสนิกชนทั่วไป
อีกหนึ่งสถานที่ที่ขาดไม่ได้และถือเป็นแลนด์มาร์คของจังหวัดจันทบุรี นั่นก็คือพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชค่ะ
พระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ตั้งอยู่ใจกลางเมือง ริมถนนเลียบเนิน สร้างขึ้นเพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ที่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงเลือกเมืองจันทบุรี เป็นฐานที่มั่นในการรวบรวมไพร่พล ไปกอบกู้อิสรภาพ
จันทบุรี เมืองอันสงบสุขที่อยากจะเชิญชวนให้ทุกคนได้มาเยือน และสัมผัสกับกิจกรรมประเพณีอันมากมาย
ไม่ว่าจะเป็นงานนมัสการสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในยอดเขาคิชกูฏกิจกรรมสงกรานต์กลางคืนที่ไม่เหมือนใคร ซึ่งกิจกรรมนี้ถือเป็นการอนุรักษ์ประเพณีไทย ให้ได้เล่นสาดน้ำกันในช่วงเวลาที่ไม่ร้อน โดยจัดกันทุกปีในช่วงเที่ยงคืนของวันที่ 12 ไปจนถึงเช้าของวันที่ 13 ซึ่งเป็นวันสงกรานต์ค่ะ นอกจากนี้แล้วยังมีของดีจันทบุรีอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเทศกาลผลไม้ที่เลื่องลือ งานด้านฝีมืออย่างเสื่อจันทบูรณ์ รวมถึงบรรยากาศในยามค่ำคืน และอีกหลายๆกิจกรรมที่จะสร้างความประทับใจ ความสุข
จนคุณมิอาจลืมเลือน